สวัสดีครับผมพบกันกับวันนี้นะครับ Forza ปี 2016 นะครับ 300 cc ครับ ตัวนี้รถก็สวยครับ ชุดสีไม่มีตำหนินะครับผมไม่มีล้มชนใดๆทั้งสิ้นนะครับ คลิปนี้คลิปเดียวรู้หมดพร้อมจบแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ ไปดูที่ชุดชิวหน้ากันก่อนนะครับ สวยๆนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ ก็ได้เดิมๆนะครับคันนี้เครื่องเดิมหมดทุกอย่างเดิมๆนะครับ เบาะเดิมโรงงานนะครับ เบาะยังมีให้เห็นเดิมๆสวยๆนะครับผมใช้ไม่ช้ำแน่นอนครับไม่มีรอยขาดไม่มีรูใดๆทั้งสิ้น ท่อเดิมนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ น็อต ต่างๆน็อตท่อไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ยางหลังดอกยางหนาเลยนะครับดอกยางหลังหนามาก ทะเบียนกรุงเทพนะครับ โอเคไฟท้ายสวยๆนะครับ ชุดข้างชุดแข้งนะครับ ยังสีดำสดๆอยู่นะครับ โอเค รวมๆรอบซ้ายรอบขวา สวยนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆ โช้คดีทั้งหน้าหลังนะครับ ตัวนี้ไมล์วิ่งกันไม่เยอะนะครับลองดูเลยครับ วิ่งเพียง 21,164 กิโลเท่านั้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยครับ โอเคครับผม เครื่องยนต์เงียบมากครับ เดี๋ยวไปฟังชุดข้างกันครับ ไม่ดังนะครับเงียบๆเลย โอเคครับผม แล้วพบกันครับกับ Forza 300 คันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ